โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับนะ ผมคือชิบิแจ็คฟรอสและตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry 5 ใน part ที่ 20 กันแล้วนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เล่นเป็นดันเต้แล้วก็เอาชนะ 3 summon ของ วีได้นะครับ เราต้องไปดูต่อว่าหลังจากเนี้ยเขาจะไปยังไง
Hey, Vergil!
เฮ้ยเวอร์จิล
Your portal opening days are over.
วันเปิดประตูมิติจบแล้ว
Give me the Yamato.
เอา yamato มาให้ฉัน
If you want it,
ถ้าอยากได้
then you'll have to take it.
ก็เข้ามาเอา
But you already knew that.
รู้นะว่าต้องทำไง
I had a feeling you'd say that.
รู้ๆกันอยู่
How many times have we fought?
นี่เราสู้กันมากี่รอบแล้วเนี่ย
Hard to say.
พูดยากว่ะ
It's the only memory I have of us since we were kids.
ก็ตั้งแต่จำความได้แล้ว
Time to finish this, Vergil.
ถึงเวลาจบมันแล้วเวอร์จิล
Once and for all.
ศึกสุดท้าย
I won't lose to the likes of you, little brother.
ปัญหาแล้วครับทีนี้ ปัญหาครับเนี่ยตอนเนี้ย
Foolishness is rushing in blindly if you
โอ้โห เวอร์จิลเป็นอะไรที่ต้องดู moveset มันนะครับ แน่ warp เก่งกับเราเนี่ย warp เก่งกับเราอ่ะพี่ฮะเอาสิฮะอะฟอร์สเอ็ดว้ายทำไม part นี้ ภาคนี้มันดูแบบแปลกๆ too slow ใครกันแน่ช้า เนี่ย เอาสิ ท่าเดิมมุกเดิมๆนะเพ่ดีนะเห็นทัน เอาสิ เอาสิ มาสิ ฮันแน่ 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 ภาวนาให้มันมีร่างเดียวนะครับ โอ้
Stop moving. Let's end this, Dante.
อุ้ย อู้ เอ้ยลืมเปลี่ยนอาวุธนี่หว่า อย่าพึ่งสิ
Too slow.
ลืม เฮ้ยลืมดูเลือดตัวเอง ประชิดโตนี่แหละ อย่างนี้ มาสิ เอาสิ
Finished.
ผมว่าไม่น่า work อ่ะ
That's right. Come on.
วาย มันแปลงร่างสวน ไม่น่า อยากจะรับมือจริงๆ
Too slow. Try and keep up.
เกิดตายวนเวียนแล้วคราวนี้ครับ
Prepare.
เอาสิ เฮ้ย มันมีร่างนี้ด้วย โอ้ย เดี๋ยว มันมีร่างนี้ ไม่นึกว่ามันจะมี
Slay all.
โอ้โห ฮะ อ้าวหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เรามีบุญเก่านะครับ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย อ้าว อยู่นู่น วาย อีกแล้ว อีกแล้ว
Too slow. Keep up. Such a fool.
อือหือ มา ปัญหาต่อมาแล้วครับ หลอดเต็ม โอ้โห เดี๋ยว
Cut off your own son's arm for this?
My son means nothing to me.
ลูกฉันมันไม่มีความหมายกับฉันหรอก โอ้ เป็นพ่อภาษาอะไรไม่รักลูก อย่างนี้ของขึ้นเลย อย่างนี้ของขึ้นเลย มา ของขึ้นเลยอย่างนี้ เด็กมันต้องการความรักนะอีเวอร์จิล
You're finished.
หล่อนมีวัยเด็กที่ไม่ดีก็ใช่ว่าจะให้เด็กคนอื่นมารับวัยเด็กที่ไม่ดีเหมือนกันหล่อนนะเฮ้ย
Think you can beat me? Not in a million years.
เอาสิ จะชนะเร็วเป็นล้าน ปี
Save that until you win, if you can.
อ้าว เดี๋ยว ยังอุตส่าห์
Nero
Is my son.
nero ลูกฉันเหรอ
Yeah, dumbass.
เออ ไอ้ โง่
You can't remember through that thick skull of yours?
จำไม่ได้เหรอ
Well, well.
เออ
That was a long time ago.
มันก็นานมาแล้วนะ
I guess you were young once, too.
นายก็เคยเป็นวัยรุ่นนี่หว่า
As much as I'd love to hear that story,
ฉันชอบฟังเรื่องราวนะ
I think it's about time we
แต่นี่มันเป็นเวลาที่เราต้อง
Ended this.
จบมัน ร่างนี้เลย ทริกเกอร์ร่างสองทั้งสองคนเลยนะครับ ลูกหลานสปาร์ด้า เอ้ย ใช่ที่ผมคิดไหมเนี่ย